เพื่อนๆครับหลายคนที่ทักมาบ้างนะก็ไม่เข้าใจบ้างว่าเวลาเราตัดคลิปวิดีโอหรือว่าเราตัดต่อวิดีโอเนี่ยเวลาเราทำคอนเทนต์ใช่ไหมครับเพื่อนเวลาเราจะลงคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องคุณคิดอะไรอยู่ในคลิปยาว แล้วก็ในคลิป Reels เนี่ยหลายๆคนที่ลงคลิปไปแล้วยังมีโลโก้ใช่ไหมครับโลโก้ของ โปรแกรมของ capcut ในแอปของ capcut นี่แหละบางคนบอกว่าเวลาเราลงไปในคลิปสั้นเนาะประมาณ1นาทีเนี่ยนะครับพอท้ายคลิปเราจะเจอโลโก้ของ capcut เอาออกยังไงนะครับมันมีวิธีง่ายๆนิดเดียวเองเพื่อนๆนะครับมันไม่ยากนะครับแต่ก่อนอื่นคือเวลาเราลงคลิปเนาะนะครับบางคนก็จะยังบอกว่ายังไม่ผ่านมันติดโลโก้ตรงนี้แหละนะครับไม่รู้ว่าจะตัดแอปไหนดีจะเอาออกยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็น โลโก้ของ TikTok เองเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าผมแนะนำเวลาลงคลิปนะเพื่อนๆเวลาจะ คลิปหนึ่งเนี่ยมันลงในหลายแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ TikTok หรือ YouTube เนี่ยผมแนะนำให้ลงFacebook เป็นอันดับแรกเลยนะครับไม่อย่าไปลง TikTok มาเป็นFacebook ประมาณนี้เพราะว่าอะไรครับมันจะมีโลโก้มาติดมาด้วยถ้าหลักๆก็คือลง Facebook อันดับแรกดีที่สุดแล้วนะครับก่อนอื่นนะเพื่อนๆให้เรามาที่โปรแกรมนะเข้ามาโปรแกรมใช่ไหมดังรูปเลยจะเห็นนะครับเห็นไหมครับรูปฟันเฟืองตรงนี้ ตรงจุดๆตรงนี้นะครับตรงมุมสุดนะเห็นไหมครับตรงเลข79ตรงนี้นะเห็นไหมครับเข้ามาที่โปรแกรมแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ แอป นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับติ๊กตรงนี้ครับเพิ่มบทสุดท้าย นะครับ ตั้งต้น เพิ่มบทสุดท้ายตั้งต้นคือหมายถึงว่าถ้าเขาเปิดอย่างเงี้ยคือมันจะแสดงคือ ไตเติ้ลสุดท้ายคือจะเป็นโลโก้ให้เราปิดนะครับเลื่อนมาปิดตรงนี้เห็นไหมครับ ละทิ้ง จุดสิ้นสุด เราละทิ้งออกนะครับแล้วก็ปิดแค่นั้นเองเพื่อนๆเราก็ลองดูนะครับ เราลองมาเล่นดูนะครับเราลองทำดูนะครับเพื่อนๆก็เอาวิดีโอใส่นะครับดูโปรเจกต์เนี้ย เราก็เพิ่มวิดีโอนะเพื่อนๆเรามาทำดูว่ามันจะขึ้นไหมนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับ เหมือนเดิม รอนะครับ กำลังส่งออกหมายถึงว่ากำลังเซฟไฟล์นั่นแหละครับรอจนถึง 100% นะเพื่อนๆ บางคนใจร้อนนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้า เราลงไปเนี่ยยังมีโลโก้ติดอยู่ โดยส่วนหลักก็คือเพื่อนๆลงในชาวเรียวนะครับถ้ามีโลโก้อาจจะยังไม่ผ่าน มีเสียงเพลงยังมีเสียงเพลงอีกแล้วก็ยังไม่ผ่านอีกต้องไปลบโลโก้ออกอีกประมาณนี้นะครับใช่ไหมครับเพื่อนๆโอเคเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกัน ว่าจะมีเส้นลายน้ำหรือว่าเส้นโลโก้ไหมนะเพื่อนๆอันดับแรกเข้ามาที่แกลเลอรี่นะครับของตัวเอง มาเปิดดูกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ ตรงไหนบ้างครับ ทบทวนนะครับ ตรงเนี้ยฟันเฟืองตรงนี้ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ปิดตรงนี้บทเพิ่มบทสุดท้ายแค่นั้นเองนะเพื่อนๆ ถ้าใครยังเปิดอยู่นะครับนี่เห็นไหมถ้าเปิดมันก็เปิดถ้าเราก็ไปปิดมันก็ปิดไม่ต้องเก็บครับปิดทิ้งไปเลย นะครับ นี่แหละคือแค่นี้ง่ายๆเองเพื่อนๆ นะครับลองไปทำดูนะครับ เพราะมันสำคัญเวลาเราลงคลิป นะครับ นี่แหละเหตุผลคือยังไม่ผ่าน Reels กันนะครับ มีเส้นมีโลโก้ของ CapCut เนี่ย นะครับลองไปทำดูนะครับ ผมว่าคลิปนี้คงตอบโจทย์กับใครหลายๆคนแน่นอน